มินิเกมนี้ใครแพ้ cast เกมบาร์บี้นะครับ กูต้องชนะ กูต้องชนะ cast เกมบาร์บี้ เอ้ากูสุดท้าย
เฮ้ย
what the fuck โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในมินิเกม
ที่สอง
herobrine กับ Sonokung Channel Timsisava Gamer TV แล้วก็เคอร์เมอร์
<laughs>
<laughs> ก็มินิเกมนี้ใครแพ้ cast เกมบาร์บี้นะครับ
ไม่ใช่กูว่าหนึ่ง
3 นาทีครับ
กูไม่รับคำท้า
มินิเกมนี้ใครแพ้
เกมมาบี้
cast เกมบาร์บี้3 นาทีครับผม
กูไม่แคสเกมคำท้า
สามวิครับ
แต่ที่รู้
ไม่แพ้
มันไม่ใช่ผมแน่นอน กูต้องชนะ
ไม่ใช่ ซูโม่ตะลับเปอร์
กูก็ต้องชนะ
นี่ไง นี่ไงกูต้องชนะกูต้องชนะ
ซูโม่มา
ชิบหายแล้ว
ตัวตะลับเปอร์
อุ้ยเกือบร่วง
เกือบล่วงมึงสู้กันไปก่อนอย่าเพิ่งมาหากู
เกือบมาตู้โอ้ย
<laughs> โอ้ยล่วง
อุ้ย โอ้ย
คือล่วงคนแรกเลยเดี๋ยวนี้
ไอ้พัดค้างเว้ยไอ้พัดค้าง
<laughs> ไอ้พัดค้าง
เว้ยแม่งหลุดไปเอ้ากูอยู่คนเดียวในเซิร์ฟวะ
ไอ้ทีมที่หนึ่งเฉย มาดิจ้ามาดิจ้า
เจ้า
ตาย
ไอ้หนึ่ง
ไอ้บูอุ้ยชิบหายแล้ว
โอเค
อยู่ไหนวะเนี่ย
โคตรแย่เลย
โคตรแย่เลย เย้ถึ
ไม่ได้ที่โหลแน่นอนเลย
งว่า
เอาอีกแล้ว
เชโดเอาอีกแล้ว
อย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องถอดดิซี่มันต้องถอดดิซี่มันต้องถอดดิซี่มันต้องถอด
ไอ้พัด
อย่างนี้มันต้องถอน
ดิซี่มันต้องถอดดิซี่มันต้องถอดอุ้ยอุ้ยเกือบ
มึง
<laughs> โอ้ยเกือบตกมึงจะมาตี
ตก
ไม่จบ
อะไรกูรัวๆเนี่ยกูย่อตีเลยแล้วกัน
อุ้ย มึ
มึงอะแม่งโคตรตะลุมบอลเลย
เกือบตกเกือบตก
ใครตกแล้ววะ
งโอ้ยเกือบล่วงขอบใจ
ยังไม่มีใครตกยังไม่มีใครตก นี่ไง
ไอ้ลูกโอ้
<laughs> ทีม <laughs> อย่าทีม เฮ้ยทีม ชิบหายแล้ว
แหลก
เรียบร้อยหมดเวลาสีแดงสีแดง
อะไร ไอ้สีแดงสีแดงสีแดง
สีแดงสีแดงสีแดงโอ้ยถึง
ไอ้พัดค้าง
เอาไอ้
พัดค้าง
ไอ้พัดแม่งไม่ร่วง
เงียบมาไว้เลย
what the fuck
เอ้า
แม่งลอยได้
โอ้ยสัตว์
มึงแฮกปะเนี่ยเพื่อน เยดโด
อะไรวะ
อุ้ย TNT
เย็นที
TNT เอือ Ender Pearl
เอ็นดับห้อง
Ender พอง เอ้าแม่งตายกันหมดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
1
โอ้บอกเลข
6 1 6 2 1 6
เท่าไหร่วะ 16กูจะลอกแม่งเลยเฮ้ยไม่ทันว่ะ
หนึ่งโอ้โหไม่ทันละ
ไม่ใช่ดิ2 2 1 7
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วจ้า
เอาลงไปลงไป
ไปไกล
2 1 7ไอ้สัตว์ไม่2 1 6
เฮ้ยไอ้พัด
ไอ้ที่หนึ่ง
เชดโด
ไปอ่ะกูยังที่โหลอยู่เอ้ย
ยิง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  ยิงยิงยิง
ไม่ที่โหลแล้วไม่โหลแล้ว
ยิงแม่งยิงไม่ออกสักอันเลยคืออะไร
ออกแล้วเว้ยได้เถอะ
เหมือนกัน โอ้
เฮ้ย อุ้ย ทีมไอทีมว่ะไอทีมมึงมาเออ
ไม่
หลบ
หลบ
หลบข้างหลบข้างหลบข้าง
หลบหลบ กูไม่ที่โหลแล้วกูที่สอง
หลบเอวิล อุ้ย ใครที่โหลวะ
เราเอง
ไอ้บูแคสเกมบาร์บี้
ตอนนี้ต้องใช้ความตั้งใจเว้ย อุ้ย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 ไอทีมขึ้นไปแล้วตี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 ไอบูตี
เฮ้ยได้ทีม เฮ้ยทำไมบันได
ได้ปะ
ไอบู
หัก
ตีทีมตีทีมตีตีไอพัด
อย่าวิ่งกับกู ถึงที่หนึ่งเว้ย
โอ้
ไม่ไอทีมได้ที่หนึ่งครับอะไรวะเนี่ย
ขาอะไรวะ ที่หมายแล้วเลสโตนค้าไม่เป็น
ไว้ตรงกลางเปล่าอ๋อไม่ได้อะ
โอเคเรียบร้อย
ไม่ค้าไม่เป็น
อ๋อได้แล้วเจโจได้แล้วขามัวเนี่ย อุ้ยไอ้บู ไอ้เหี้ยทีมไม่
เอ้ย
ไม่
เอ้ย
ไม่อย่ายิงกูกูจะตายแล้ว
เอ้ยอย่าลุมกูดิอย่าลุมกูลุมกู
ตายหนึ่ง
โอ้โหไม่งคนเดียวเลยสัตว์เอ้ย
อุ้ยไอ้บู
ไอ้บู
เรียบร้อยหาเพชรหาเพชร เจโดเจอโคตรไว
เดี๋ยวมากูไปที่โหลโว้ย
อย่างน้อยกูก็เกือบที่โหล
มาช่วยกันทำให้ไอ้ชาที่โหล
เฮ้ยเจอแล้ว เจโด
อ๋ออันนี้ครับเป็น
อะไรวะ มันครับอะไรวะเนี่ยอ๋อ what the fuck
เฮ้ยต้องเอาสมุดไว้ข้างใน
อ้าวชิบหายแล้วแม่งครับไงวะ
ครับไงวะเอ้า
TNT run เว้ย
อ๋อที
กูว่าขาไม่ทำ
TNT run TNT run เฮ้ยพัดกูเอามึงคนแรกแน่
ช้า ช้าไปแคสเกมบาร์บี้ไปช้าไปแคสเกมโอ้ยล่วง
อุ้ย อุ้ยเอ้าล่วง ลาก่อย
ไอ้ช้าแคสเกมบาร์บี้บูรอดบู
ไม่ไม่กูจะไป cast เกมบาร์บี
อ้าย้บูเลือด
เอวิลโอ้ย TNT
หลบที ฝั่งนี้รอด
บึ้มเรียบร้อยตาย กูแม่ง อะไรวะ มีซัมบิทวูด
บิ
นก
เอ้ยไม่ห้ามตัดห้ามตัดไม่ตัดไม่
ไม่ ทำไมกูไม่ได้เออได้แล้ว เฮ้ย
ช่วยเอ้ย
ยิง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 ออกยิงออก
ไปบังไอ้ช้าไปบังไอ้ช้า
อย่ามาบังกู กูบอกเลยกูชนะแน่นอน
ไม่
อุ้ยเฮีย เอ้ยไม่มึงออกไป
เออ
มึงออกไปกูขึ้นแล้ว
ไอ้บูเราอยู่กันสงบใช่ไหมบู
กูขึ้นแล้ว
โอ้ย
เล่นอย่างสงบ
พระจ๋า
พวกเราไม่ค่อยสงบกันเลยว่ะ
สงบและเยือกเย็น
พระจ๋าอุ้ย ไอ้บูโคตรเงียบอะแต่แม่งเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
ลุงไอ้ช้า ทีมจะวัดเหรอทีม
เอาแล้วกูมาอยู่สุดท้ายได้ไงวะเนี่ย
โอ้แพ้
no no
คาย
ไอ้บูไปไหน
ช้าคายช้า
ไม่อย่ามาฆ่ากูกูจะไป
ทีมสู้
เฮ้ยกูแพ้กูแพ้
cast เกมบาร์บี้
ไปกูที่โลไป
เราต้องใช้ความตั้งใจเว้ย อย่ามาบังกู
เฮ้ย
ใจเลยคนเดียวคือหนึ่งโลกเปิดเที่ยว
อุ้ยตาย เหลือสองคนเว้ย มึงดูแม่งยืนโคตรเอ๋อ
แพ้ชัวร์เลยล่ะ
เอ้ยไอ้พัดมึงไปสุดท้ายไปเพื่อนสแคร์วูดนี่ไงกูเจอแล้ว
แต่ต้นนี้
นี่ โคตรเท่เลย
ไม่ตัดไม่ตัดไม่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 ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ไว้ตัดอะไรวะเนี่ย
ถึงด้วย เออ
ลบลบลบ
เลข
9เป็น11 11 4
บวก อะไรวะ
เป็น3
What the fuck
6 3 1ใช่เหรอ
แล้วกูมีโล่ได้ไงวะเนี่ย
31โอเคพี่
เดี๋ยวกูพิมพ์ DDT
ไม่
เฮ้ยยา
ต่อทีมลงไปข้างล่างนะทีม
ไอ้เหี้ยพวกชั่ว
ยังบล็อกหาย
แม่งเริ่มสลับกันไปเรื่อยๆแล้ว
อยู่ดีๆบล็อกหาย
ดีนะดีนะอะไรวะเนี่ยลาวา
เลยลาวา
โอ้
เลยลาว
โอ้ เออ
ยังไม่มีปลากลัวเลยแค่ปลากลัวแค่ปลากลัวไปสัตว์
เฮ้ยนี่เทพปลากลัวของแท้มันต้องโดดได้เว้ยอ้าว
กูแหลก
เอ้ย
ตายทุก
เอ้ยพัด ไอพัดแม่งซอยอยู่กับที่คืออะไร เฮ้ยไอทิมกูปาดไอพัดเลยแล้วกันแม่งแหลก
ตาย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยพัดเป็นอากาศเลยสัตว์ตกตามตก
แม่งแหลกกูปาดเอ้ยแม่งไม่ตกด้วย ทีมเอ้ยไม่ใช่ไอ้บูไอ้ทีมตายแล้วนี่หว่า
เอ้ยบูเกือบตายเมื่อกี้แม่งดัก
โอ้โห บูบูบูอุ้ย
ไม่ได้
เอ้ากูตกบูปาดหน้ากูเหรอ ใคร
โอ้
มินิเกมนี้ใครแพ้แคทเกมบาร์บี้นะครับกูต้องชนะ เอ้ากูสุดท้ายว่าจะกูต้องชนะ
เฮ้ย ที่สอง
แคทเกมบาร์บี้
บาร์บี้บาร์บี้
ไม่
ปาขี้
กูไม่แค
ปาขี้
ท
บาร์
ปาขี้
ไปบาร์บี้เลยไปบาร์บี้เลย
กูอยู่
No
มาเลย
เออ you dead
ความแหลกนี้ท่านได้มาจากไหน
คือกูต้องแคทใช่ไหมเนี่ยบาร์บี้อ่ะ
ใช่ ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปครับ จุ๊บๆ